มาต่อกันในเรื่องของยาเสพติดกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสนธิกำลังทหารและฝ่ายปกครอง สกัดจับรถกระบะลักลอบขนยาบ้า สี่ ล้านเม็ดที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เวียงแก่นสนธิกำลังร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่ สามหนึ่งศูนย์สามทับสามหนึ่งศูนย์สี่ ตำรวจน้ำและฝ่ายปกครองอำเภอเวียงแก่นตั้งจุดตรวจจุดสกัดหลังสืบทราบว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจำนวนมากจากพื้นที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเข้าสู่พื้นที่ชั้นในกระทั่งช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัยวิ่งผ่านเข้ามาในพื้นที่จุดตรวจบ้านเจดีทองตำบลปออำเภอเวียงแก่นแต่ก่อนถึงจุดตรวจประมาณร้อยเมตรค่ะรถต้องสงสัยได้เลี้ยวรถกระทันหันจึงได้ร่วมกันติดตามไปประมาณแปดร้อยเมตรจึงพบรถยนต์กระบะสี่ประตูสีขาวติดแผ่นป้ายทะเบียนยอยักษ์จอจานหนึ่งหกเจ็ดแปดเชียงใหม่จอดอยู่ข้างทางส่วนผู้ขับขี่ค่ะคาดว่าได้อาศัยความมืดหลบหนีไป
ตรวจสอบภายในรถค่ะ พบกระสอบฟางหลากสี ยี่สิบ กระสอบ ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้าค่ะ กระสอบละประมาณ สองแสน เม็ด รวมทั้งสิ้นประมาณ สี่ ล้านเม็ดค่ะ ตรวจสอบเอกสารคู่มือรถก็พบว่ามีชายคนหนึ่ง ที่อยู่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้ครอบครอง จึงนำของกลางทั้งหมดไปตรวจสอบเพิ่มเติม ที่สภ.เวียงแก่น และจะได้สืบสวนสอบสวนเพื่อขยายผล จับกุมผู้มีส่วนร่วมในขบวนการลักลอบขนยาเสพติดในครั้งนี้ต่อไปค่ะ